ร้านนี้ดีจังเลยครับ
<laughs> ทำไมคะ
กาแฟแล้วมันตื่น
<laughs> จริงๆ โตแค่ไหนก็ยังเล่นของเล่นได้นะคะ วันนี้ตาลไปได้ชุดทำกาแฟมาทุกคน วันนี้จะเป็นเจ้าของคาเฟ่หนึ่งวันนะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย มาค่ะ มาเตรียมอุปกรณ์สำหรับการเปิดร้านของเราดีกว่าทุกคน ในเซตนะคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการทำกาแฟหวีของเล่นเด็กสมัยนี้คือล้ำมากเลยอะสมัยก่อนฉันยังตักขี้ดินเล่นอยู่เลยเอาจริง แม่แม่ท่านไหนที่กำลังมองหาของเล่นไปฝากลูกฝากหลานนะคะ ตาลแนะนำเซตนี้เลยบอกเลยว่าเล่นเพลินมาก สมัยเนี้ยเด็กติดจอกันเยอะมากค่ะ เล่นแต่โทรศัพท์ดูแต่ YouTube แล้วก็ต้องหาของเล่นไปเสริมพัฒนาการของน้องบ้าง ถ้าใครสนใจนะคะ ตาลทิ้งพิกัดไว้ให้ในตะกร้าเลยนะจ๊ะ ไปหาไปกดไปจิ้มกันได้เลยบอกเลยว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ค่ะลดจึ้งลดสะบัดบอกเลย มา มาเข้าเรื่องของการเปิดร้านกาแฟของเราดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะติดสติกเกอร์ที่แก้วกาแฟนะคะ ตอนนี้ร้านเราก็พร้อมเปิดแล้วค่ะ ยินดีให้บริการจ้า ร้านเปิดให้บริการแล้วค่ะ คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
กาแฟ เอสเปรสโซ่แก้วหนึ่งครับ
เอสเปรสโซ่แก้วหนึ่งจะไหม
ใช่แล้ว
ได้เลย นี่ โจก อุ้ย เอาเพิ่งเปิดร้านวันแรกค่ะ ขออภัย
ได้ชิดด้านหลัง โอเค
เออเราต้องหมุนหมุนหมุน อุ้ย เชี่ย
อ่ะแล้วก็บิด
ไปแป๊บนึงเปิดร้านครั้งแรกค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าใจเย็นนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
พนักงาน ไปเรียกผู้จัดการมาเดี๋ยวนี้เลยนะหล่อน
เรียกผู้จัดการเหรอ
ใช่
รอแป๊บนึงนะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าว่าไงนะคะ
ทั้งร้านเป็นคนเดียวเนี่ย อ่า
อ่าเสิร์ฟเออคุณลูกค้ารับขนมหวานเพิ่มไหมคะ
เฮ้ย ร้อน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 เอา
เอาอะไรดี มีครัวซองด้วยนะคะ
เอา
มีมีน้องตุ๊กตาหมี เอ้ย เอาน้ำตาลเพิ่มไหมคะ
เออนี่เป็นหลอด
อ่า เฮ้ย อันนี้ ขนมปัง
ฮะ
เอาไหมคะ
เอาเอามาเอามาอันหนึ่ง
อ่า
แล้วก็เอาโดนัทอันโดนัทสองอันสีเหลืองกับสีน้ำตาล
อ่ะ
ใช่แล้วขอคัพเค้กชิ้นหนึ่งครับ
คัพเค้ก
คัพเค้กสีชมพู
อ่ะ
โอเค
ไม่มีถุงนะคะ รักโลก เออคุณลูกค้าเอาอะไรอีกไหมคะ
อะไร
เอาครัวซองไปกินไหม
อ่ะ อ่าไม่เอาครับเดี๋ยวคอแห้งอ่ะทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
หนึ่งสอง เอ่อ โดนัทชิ้นละแปดสิบ เอ้ย โดนัทชิ้นละร้อย สองร้อย ไอ้ขนมสีชมพู อ่ะ ลดราคาให้เหลือร้อยหนึ่งจากสองร้อย อ่าเป็นสามร้อย
อ๋อโอเคได้
ขนมปังชิ้นใหญ่ขนาดนี้ลดราคาให้เหลือร้อยหนึ่งก็เป็นสี่ร้อยละ กาแฟนี้แก้วละหนึ่งพันรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดพันสี่ร้อยบาทค่ะ คุณลูกค้า
โอเคได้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 ครับได้ครับ ที่เหลือมันติปนะฮะเงินเป็นดอลลาร์นะฮะ ติปยี่สิบหกร้อยติปหกร้อย มันร้อน
โอเคคุณลูกค้า อ่ะ เฮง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  ปิดร้านค่ะขอบคุณที่มาใช้บริการคุณลูกค้ารับเมนูอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
โอ้ยร้านนี้ดีจังเลยครับ
<laughs> ทำไมคะ
กาแฟแล้วมันตื่น
<laughs> จริงเหรอคะ
ใช่
<laughs>
ขนมปังก่อน
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ย
เดินยัง
ของมันดีอะร้านนี้
ใช่ไหมฮะ
เม็ดกาแฟนี่คั่ว ขออีกแก้วหนึ่งได้ไหม
เฮ้ยได้เลยพี่ได้เลยได้เลย
อารีไซเคิล
ไม่ไม่ ไม่ได้สกปรก อย่าไปหาเทใส่เครื่องใครเขาจะไปรีไซเคิลกัน
มา เออ
อ่ะ
เราไปเอา เอสเปรสโซ่เอ้ยเอาอเมริกาโน่คั่วเข้มไม่หวาน
เอา
ไม่น้ำ ไม่เป็นไรไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้คุณลูกค้า ไปนั่งไปนั่ง เอ้ยแต่เครื่องนี้
เร็วๆหิว
เดี๋ยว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  ลูกค้า ไปนั่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วไปถอดออกมันมาทำไมมันอยู่ที่เดิมไม่ต้องถอด
มา
อย่าล้นนะอย่าล้น เฮ้
อ่า ลูกค้าอะไรนะ
เอาอเมริกาโน่ คั่วเข้ม
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเรากำลังทำการ
ไม่หวาน
ทำการสกัด กาแฟของเราออกมาอ่ะ รอก่อนรอก่อน
นี่มันคืออะไรครับ
เอ้ยอย่าไปจับ อันนี้เครื่องส่งสัญญาณเดี๋ยว
ในนี้มันมีอะไรไหมอ่ะ
มันจะไปล้วงเดี๋ยวเดี๋ยวมันบาดมือนะมันมันร้อนนะบอกให้ น้ำไม่พอน้ำไม่พอ
ไม่พอนะไม่พอ อันนี้ระบบกะแล้วฮะ
ระบบกะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าหาว่าโกงอาศัยอีกนิดนึงอ่ะ
แล้วไม่เทนี่ใส่แก้วก็จบ
ไม่ไม่ได้มัน มันมัน
อ๋อต้องต้องผ่านเครื่อง
มันสกัดใช่ใช่มันสกัด
อ๋อสกัดสกัดน้ำเปล่าให้เป็นน้ำเปล่า
ไม่ใช่โอ้โหมันคือกาแฟโว้ยกาแฟขาว
อ๋อกาแฟ กาแฟข้าว
เออล้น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 เฮียเฮียเฮียล้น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 
เอา
ลูกค้าลูกค้าเร็วเร็วช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เทใส่เหยื่อ ปิดฝาสิ เอาปิดฝา
อ่ะ โอเค
อันนี้ไม่ไม่อร่อยเลยคืน
โอ้
กินได้ไปครึ่งคืน
ลูกค้ามึงเฮี้ยมากเลยนะคะเอาไป
นี่
อะไรอีกไหม
เอาครัวซองที่หนึ่ง อ่ะโอ้ยอย่าเหวี่ยงเดี๋ยวของกิน
น้ำตาลไหม
มันคือหลอด
อ้าวจริงเหรอ
นี่
มันคือน้ำตาล
มันไม่มีน้ำตาล อ๋อน้ำตาลเหรอ
เออ
เอาไหมอันนึง
โอ้โหกินหวานหรือว่าหวานแดก
เอามาอันนึง ที่เถียงว่านี่วิธีกินน้ำตาลให้ถูกต้อง
โอเค ปิดร้านแล้ว เฮ้ย จ่ายเงินก่อน ครัวซอง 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 อ่ะ ร้อยหนึ่ง กาแฟพันหนึ่ง เป็นพันหนึ่งร้อยพอดีเป๊ะ
แม่ค้าน่ารัก ติด
อืม <laughs> ขอบคุณมากนะ อุ้ยปิดร้านดีกว่าวันนี้ได้กำไรละ
ไปแล้ว
ไปไหนอะ
ไปกินร้านอื่น
อ้าว เฮงมากค่ะทุกคนวันนี้ถ้าใครสนใจเซ็ตทำกาแฟแบบนี้นะคะ พิกัดอยู่ในตะกร้าเลยค่ะ ไปกดไปจิ้มกันได้เลย